วันอาทิตย์นะคะเรามาดูกันในเรื่องของการเงิน การงาน ความรัก ใครที่ เกิดวันอาทิตย์นะคะในเรื่องของการเงิน ก่อนหน้านี้บอกเลยว่า มรสุมนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยมรสุมเลยในเรื่องของการเงิน โดนหลอกลวงในเรื่องของการเงินผิดหวังในเรื่องของการเงิน นะคะเสียเงินกับเรื่องไม่เป็นเรื่อง โดนหลอกลวงเรื่องเงินหยิบจับอะไรก็ไม่เป็นดังหวังนะคะเข้ามือซ้ายออกมือขวาเข้าหน้าออกหลัง หรือเงินอยู่ในมือเนี่ยไม่ทันได้ชื่นใจเลยมีเหตุที่จะต้องจ่ายค่าบ้านค่ารถค่าซ่อมรถค่าซ่อมบ้านหรืออะไรบางอย่างที่ต้องจ่ายออกอยู่ตลอดเวลามีเท่าไหร่ต้องจ่ายออกเผลอๆมากกว่าได้รับด้วยซ้ำนะคะแต่บอกว่า หลังจากนี้นะคะ หลังจากนี้มันจะไม่เป็นเช่นนั้น ในเรื่องของการเงินคนที่เกิดวันอาทิตย์หลังจากนี้ บุญเชื่อมบารมีบารมีเชื่อมบุญ และผลแห่งบุญบารมีนี้นะคะ หลังจากนี้คนที่เกิดวันอาทิตย์ จะได้โอกาสแห่งการเริ่มต้นใหม่ คุณจะได้โอกาสแห่งการเริ่มต้นใหม่ เพราะว่าบางครั้งคุณรู้สึกว่าคุณอยากได้โอกาสโอกาสได้หายใจโอกาสได้เริ่มต้นใหม่โอกาสมันมีความรู้สึกว่าคุณขอโอกาสและไพ่ใบนี้บอกเลยว่าบุญบารมีมันเชื่อมถึงกันแล้วอะ ความดีที่เคยทำความกตัญญูที่เคยมี หรือบุญบารมีที่เคยสะสมมา บุญบารมีเชื่อมติดกันบอกเลยว่าหลังจากนี้ ในเรื่องของเงิน ก่อนหน้านี้มันหยิบจับอะไรก็หลุดไม้หลุดมือแต่หลังจากนี้เงินเข้าทั้งยามหลับและยามตื่น นะคะใครที่หลอกลวงเงินคุณไปคุณจะได้คืนเป็นทวีคูณ ใครที่หลอกลวงไปไม่ต้องทวงไม่ต้องถามนั่นคือทุกขลาภ เสียเพื่อได้เสียเพื่อก่อ ในเรื่องของงานมีเกณฑ์เริ่มต้นใหม่มีเกณฑ์ ได้รับข่าวดีอย่างใครไปสมัครงานสมัครเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนยศ มีเกณฑ์ได้รับข่าวดีแน่นอนนะคะในเรื่องของงานรวมถึงธุรกิจที่ทำมีการขยับขยายเปลี่ยนแปลงจะมีการมาชวนร่วมหุ้นร่วมลงทุนแต่ให้ระวังในเรื่องของเอกสาร นะคะส่วนในเรื่องของความรักใครที่รอคอยการกลับมาของใครอาจจะได้รับข่าวดีเร็วๆนี้นะคะหรือคนที่คบอยู่ณปัจจุบัน ถ้าคุณเจ็บจนพอแล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่เพราะคนบางคนเนี่ยเขารอคุณอยู่ที่ปลายทาง มันถึงวาระแห่งการได้เจอคู่แท้คู่บุญคู่บารมี นะคะไม่ขอบคุณค่ะ ส่วนใครที่ ยังโสดนะคะใครที่ยังโสด คุณมีเกณฑ์นะคะคุณมีเกณฑ์ที่จะเจอ ใครบางคนที่มาทำให้คุณรู้จักคำว่ารักแท้ นะคะคุณจะเจอใครบางคนที่ทำให้คุณรู้จักว่ารักแท้เพราะที่ผ่านมาคุณเจอแต่คนที่ แค่ต้องการอะไรบางอย่างจากตัวคุณ ต้องการผลประโยชน์อะไรบางอย่างจากคุณ แต่คนคนนี้ เข้ามาเพราะความรักในตัวคุณ และมีปลายๆคือสงสาร ในความที่คุณเป็นคน เชื่อคนง่าย เป็นคนที่แบบว่า คือเขาอาจจะเห็นบางสิ่งบางอย่างที่คุณเป็นเขาเลยเหมือนอยากเข้ามาช่วยเหลือ ไพ่ใบนี้บ่งบอกเลยคนคนนี้จะเข้ามาเติมเต็มคำว่ารักจะเข้ามาเติมเต็มทำให้คุณรู้จักได้รับอะ นึกออกไหมเพราะว่าตอนที่คุณคบใครอยู่เนี่ยคุณเป็นผู้ให้อยู่ตลอดเวลาผู้ให้ผู้หาผู้ทำ จนเรารู้สึกว่าเราไม่เคยได้รับแต่คนคนนี้จะมาเติมเต็มทำให้คุณรู้จักคำว่ารักและได้รับ นะคะ บอกเลยว่าวันอาทิตย์ ก่อนหน้านี้ จะหนัก จะเหนื่อยจะทุกข์มาขนาดไหน ปล่อยเป็นเรื่องของอดีตเพราะหลังจากนี้ บอกเลยว่าชีวิตของคุณหลังจากนี้ไม่ว่าเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรัก คุณจะเข้าถึงคำว่าสำเร็จและสมหวังสักที ได้แต่เฉียดไปเฉียดมาหลังจากนี้คุณจะประสบความสำเร็จในทุกด้าน และจะสมหวังในทุกเรื่อง ใครเกิดวันอาทิตย์นะคะ ใครเกิดวันอาทิตย์สิ่งที่คุณต้องทำให้ถ้าสมมติเราไม่ไกลจากแม่ ธรณีนะคะให้ไปไหว้แม่ธรณีไปเหมือนขอขมากรรม ให้ท่านเปิดทิศเปิดทาง นะคะมีสองพระองค์ที่ช่วงเนี้ย เสริมบุญเสริมบารมีให้คุณคือ แม่ธรณีสมมุติเราไม่มีรูปเคารพเอามือแตะพื้นเลยค่ะ เอามือแตะพื้นขอให้ท่านคุ้มดวงคุ้มบารมีขอให้ท่านเปิดทิศเปิดทางสมมุติเรามีหน้าร้านเอามือแตะหน้าร้านเลยขอให้ท่านเปิดทิศเปิดทางอะไรที่ปิดก็ขอให้เปิดอะไรที่บังอะไรที่มืดก็ขอให้สว่าง นะคะไม่ว่าชีวิตเราความรักหรืออะไรเงี้ยขอเลยเอามือแตะแม่ธรณีเลยนะคะรวมไปถึง คุณอยากมีการเริ่มต้นใหม่อยากได้ชีวิตใหม่ ให้ไปไหว้พระพรหม ให้ไหว้พระพรหม ให้ไปขอการเริ่มต้นใหม่ขอโอกาสขอการเริ่มต้นขอชีวิตใหม่ ขอชีวิตใหม่ในกายสังขารเดิม นะคะ ถ้าช่วงนี้มันติดขัดมันทุกข์และมันยังไม่สำเร็จไปขอ เทพเทวดาสองท่านนี้ นะคะและการเปลี่ยนแปลงจะเกิดแน่นอน และช่วงนี้เรารู้ว่าเฮ้ยบุญบารมีมันจะถึงเขาเรียกว่าเชื่อมบุญเชื่อมบารมีสิ่งที่ทำสิ่งที่มีสิ่งที่สร้างมันจะส่งผลกลับมาณบัดเดี๋ยวนี้ ให้กรวดน้ำบ่อยๆนะคะให้กรวดน้ำบ่อยๆไม่ใช่สวดบทกรวดน้ำนะให้ผ่านธรณีคงคาก็คือเรา ซื้อน้ำสักขวดก็ได้แล้วก็เทลงพื้นนะคะเทลงพื้นแล้วก็สวดบท ขอขมากรรมนะคะบทขอขมากรรมบทแผ่เมตตา ให้ทำบ่อยๆถ้าเราไม่มีเวลาก็อาทิตย์ละครั้งก็ได้แต่ว่าถ้าช่วงนี้เรารู้สึกว่าเราอยากสะสมบุญเราอยากเชื่อมบุญเชื่อมบารมีเชื่อมของที่เรามีกวดทุกวัน จะบทสั้นบทยาวกวดทุกวันนะคะลองทำเลยสมมุติเรากวดทุกวันเดือนหนึ่งดูซิการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแน่นอนนะคะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ